สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีกันจ้า ถนนดอกคูณสวยมาก ช่วงนี้ดอกคูณกำลังออกนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ถนนซากุระ ที่จันทบุรี โอ้สวยมากเลยทุกคนเดี๋ยวจอดก่อนจอดแล้วค่อยขี่รถเลาะดูเนาะ
คุณมาถึงแล้ว
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเด้อ ซากุระ เอาฉันออกไป อันนี้คือถนนซากุระ ที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัด อะไรนะ จันทบุรีนะคะทุกคนเขาเจ้าคือมวนแท้ เรามาตอนบ่าย มันก็เลยจะร้อนๆหน่อย
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3193
ถึงที่พักแล้วค่ะ IC Glamping อยากเข้าไปดูกัน เป็นที่พัก เรามาพักที่เต็นท์กระโจมค่ะทุกคน เนี่ย เล็กๆ มีตู้เย็นมีแอร์ให้ มีที่นอน3คน ข้างหน้าเป็นทะเลเลยจ้า แต่ว่ามันก็ติดกับร้านอาหารนิดนึงนะ มากินข้าว หมึกนึ่งมะนาว หมึก อะไรวะ หมึกน้ำดำข้าวผัด เดี๋ยวจะย่างเนื้อกิน อันนี้คือที่พักนะคะ เป็นติดร้านอาหารเลย เขากำลังควงกระบอกไร อู้ผิวน้ำมัน โอเค ติดหาด อันนี้ก็ทะเล นี่ก็ร้านลูกชิ้น หาดเลย โห ฟ้าเต็มดูสวยอยู่เด้ โอ้โอ้อยู่ไหนเหรอ หาไม่เจอเขาถือทางอยู่บ่น่ะ
ถูก
เจ้า
ได้ไหม
ได้อยู่มั้งเต็นท์แดงนี้
ได้อยู่ลอง
ได้อยู่ ขอชิมสักตอนหน่อยเด้อ เขาร้องเพลงอยู่ไหนวะ ไอซีแกลมปิง โอ้ทะเลแสนงาม มองเห็นไหม ตอนนี้ พี่หลอกบ่นี้ พี่หลอกโคมไฟ เงี้ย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  สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่พัก IC Glamping ใช่ไหมชื่อว่าอะไรนะ IC Glamping ที่หาดเจ้าหลาวจันทบุรีนะคะ เรามาพักเป็นแบบเต็นท์กระโจม ราคาถูกมาก 1,500 บาท แต่ว่า 3 คนเป็นพันสามคนเท่าไหร่พ่อ 3 คนเป็น1,900ใช่ไหม1,800 1,900 1,900รวมอาหารเช้า ติดทะเล อยู่ตรงนี้ แล้วก็มัน ที่โรงแรมเขาเป็น ร้านอาหารแบบนี้นะคะ เดี๋ยว4 ทุ่มก็จะเงียบ แต่ตรงที่เรานั่งส่วนตัวมาก นี่เรานอนตรงนี้ เรานอนตรงนี้ ก็มีโต๊ะให้ ข้างล่างแบบนี้นะคะ
คนที่เขาเฝ้ารอ แล้วเธอก็จากไป จะคลิปคืนวัน
เก่า
เก็บคืนวันที่
เอาจะลง อย่าตะโกนมัน4-5 ทุ่มแล้ว รอ ลืมไม่ว่าเวลาที่ฟ้ามันร้อง
วันเก่าๆก็เลยหอ เคยมีเธอที่เขาเฝ้ารอ แต่แล้วเธอก็จากไป อย่ากลับคืนวัน
Good morning เป็นยังไงนอนติดทะเลเลยคุณ เป็นยังไงทะเล คลื่นแรงมากเลยเช้านี้ พ่อจูนนอนติดทะเล ติดอีหลีอีหลอนี่รอบนี้ ส่วนอีกคนก็ยังไม่ตื่นนะครับ ตอนเช้าปกติจะมีพระมาบิณฑบาตด้วยนะ ที่หาดเจ้าหลาว แต่วันนี้ลมแรงเนาะไม่รู้จะพันมาหรือเปล่าเนาะ หรือไปแล้วก็ไม่รู้
ไปดูข้างบนก็ลมไม่เท่าไหร่นะ
ไง ไม่มันขึ้นมันแรงเฉยๆ ไม่ไปดริปกาแฟเหรอ
รีบจุด ขี้
หรือว่าจะ ยังของอยู่เลย เอามือหยิบสิ โอ้ยเฮีย ทำไมไม่นั่งลง ฮะ ทำไมไม่นั่งลง ไม่ภาพไม่สวยเลยยืน โอ้ใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอรอบนึงเหรอ กี่ช็อตเนี่ย เอาที่บังมา โอ้ 1 วันผ่านไปรวดเร็วมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะเช็คเอาท์ออกแล้วก็ จะไปเข้าไปในเมืองจันทบุรีไปหาของอร่อยๆกินนะคะ แล้วรอติดตามกันด้วยจ้า